จากเนเธอร์แลนด์มาแล้วนะครับ สวัสดี TK TD ผ่านเพจ TK TD นะจ๊ะ ผ่านเพจ TK TD เนเธอร์แลนด์ my friend เพื่อความกว้างไกลของเราตอนนี้ แชร์ผ่านเพจให้หน่อยนะ โอปอสีขาว TK แอฟริกาใต้เนเธอร์แลนด์โอ้โหมานี้ รออาจารย์ทุกคืนเลย ว้าย
โอ้โห
รออาจารย์ทุกคืนเลยมาสันอยู่ที่ไหนบ้างครับตอนนี้
อาจจะเที่ยงวัน
ใช้ Facebook แชร์เพจกันก่อน ใช้ Facebook แชร์เพจ Facebook TKTD Project 2 บอกออมเนี่ยมันเป็น Project 2
ใช่ใช่
ไม่ใช่กลุ่มเนี่ย
เนี่ยคือเพจ
เพจนะไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่กลุ่มไลฟ์ปิดนะเพจนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยคือเพจกว้างเห็นทุกคนทั้งโลก
อ๋อ มันแล้ว TKTD 1น่ะ Project 1อันเดียวกันไหม
Project One กับ Project Two อันเดียวกันแค่เปลี่ยนชื่อเป็นเพจสำหรับการสั่งซื้อบัตรเฉยๆ
อ๋อแต่ว่ายังเป็นเพจเดิมอยู่
แต่ว่า กลุ่มอ่ะคนละกลุ่ม
โอเค
เอากลุ่มใหม่ไว้กลุ่มเก่าทิ้งเลย
เข้าใจตอนนี้มายังครับผม ประจักษ์ชัยแชร์แล้วนะ มา
60
ทุกคนอยู่ที่ไหนกันบ้างแชร์แล้ว แชร์แล้วก็แชร์ มาดึกๆแบบนี้มีอะไรบ้าง มาดึกๆแบบนี้มีอะไรให้คิดถึงกันบ้างอยากเกเร เดอเดียงด่าง เดอเดียงด่าง แชร์วนไปก่อนฮะ ถึงจะง่วงยังไงก็จะ ลุยถอยตั้งหลักนอร์เวย์ครับ TK TD ถ้าผ่านเพจแล้วแชร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง มันจะไปไหม ผ่านเพจ ใช่ผ่านเพจนะ ได้อยู่ด้วยล่ะ ได้อยู่ได้การอยู่ได้การอยู่ มา TKTD มาถึงเถนอจากประเทศจีนที่ดาพร ที่ดาพรอยู่เมืองอะไรนะ ฉุงฉิงเหรอ เมืองฉุงฉิง ธิดาพร สวัสดีและสวัสดีเมืองฉงฉิงเหรอ จำได้แล้วจำได้แล้ว มา คุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะจ๊ะ TKTD สบายดี อันยองอาเซโยจากเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นสวัสดีและสวัสดี อยู่ไสกันเนี่ยฮะ TKTD ตอนดึกๆ6 ทุ่มครับ
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้ ฟ้าดินให้เป็นพยาน
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้นวันฮักสองเฮา สุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแรงสู้ต่อไปบ่มีไว้ วัน
เพื่อหากเท่านั้น น้องนี้ขอเป็นแรงใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ ไหม
น้องขอส่งใจให้อ้ายได้ทุกเวลา
มาเด้ออ้างนาก็เด้ออ้างนา
ฮักอ้ายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจ ให้เฮียนหูซึ่งกันและกัน
สิรอวันนั้น วันฮักสองเฮาสุขสันต์
กี่ปีกี่วัน น้องนั้นบ่มีเปลี่ยนใจ
หัวใจมีแฮงสู้ต่อไปบ่มีไว้ วัน
เพื่อหาเขานั้นน้องนี้ขอเป็นแห่งใจ
วันใดอ้ายท้อขอยิ้มหวานหวานได้ไหม
น้องขอส่งใจให้อ้ายได้ทุกเวลา
สวัสดีนะสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง รอบ6 ทุ่มเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ค่อย ง่วงนอน กินบักแตงโมก่อน
บ่ฮู้เป็นหยังเห็นหน้านางหัวใจอ้ายสั่น
บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์สั่งมา
อ้ายเก็บใจไว้ บ่เคยฮักไผ ดอกนา
บ่เชื่ออ้ายว่าย้านตัวให้น้องฮ้องไห้
อ้ายเว้าจากใจ น้องงามดังนางในฝัน
อย่ามาเว้าหวานย้านฮักและอ้ายเปลี่ยนใจ
อ้ายให้สัญญา สิฮักเจ้าฮอดมื้อตาย
จำคำอ้ายไว้
สวัสดีและสวัสดีทุกคนเด้อ กินล่ออีกแล้ว เอาแบบนี้ครับทุกคน เศร้ากินละบักแตงโม ย่านเหี่ยวใส่บอลเรื่องคือพ่อย่านเหี่ยวใส่บอลดิ ถ้านอนน้ำเมียหรือเหี่ยวใส่บอลเนี่ยโบราณเพิ่นถือ ต้องแยกกันนอนอยู่3 มื้อ นะต้องแยกกันนอนอยู่3 มื้อเด้ต้องเหมือนกับว่ายากันเลยเด้เพราะว่าถือว่าเป็นการบ่ให้เกียรติกันเหี่ยวหาดกันบ่ได้เด้ แต่ว่าอันอื่นหาดใส่กันได้อยู่แต่ว่าเหี่ยวเนี่ยมันเป็นแนวแบบว่าเหม็นนะมันสิเหม็นเสือเหม็นสาด ผู้เฒ่าก็เลยว่าให้แกล้งยากัน นะถ้าเหี่ยวใส่บอลนะ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็เลยคิดพ้อว่าห่วย กินไปกินมามันสิเหี่ยวใส่บอนตัวบักแตงโมนี่มันบ่แม่นแนวดีเด้ กินยามมื้อคืนนี่หวายเหี่ยวใส่บอนฝันว่าไปยืนเหี่ยวอยู่ข้างโรงเรียนเนาะใส่ซะเต็มที่เลยเบ่งเลย โอ้ยสวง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 แสบสวงได้ป่ะเนี่ย แสบสวง เย็นเจ้าบ่นึงว้ายตายแล้ว บ่ได้แท้หลงเหี่ยวใส่บอนตัวเนี่ย มันก็คือจริงเด้มันคือจังเฮาคือจังเป็นเรื่องจริงเลยเด้ ยามผู้ใดสิเหี่ยวใส่บอนเนี่ยฝันว่าได้เหี่ยวเนี่ยว่าเป็นไปเหี่ยวอีหลีเด้ ไปเหี่ยวอยู่โรงเรียนเนี่ยไปเหี่ยวอยู่ห้องน้ำแบบห้องน้ำโรงเรียนสิแหม อยู่ประถมสินะ ฝันว่าไปเหี่ยวเด้เหี่ยวอยู่ใต้ต้นตาลสิเนาะเบ่งซะเต็มที่แล้วโอ้ย มีความสุขหลาย แวบเดียวเท่านั้นแหละครับเปียกสวงมัดเปียกเปียกมัดเปียกโอ้บานนี้อายด้วยบานนี้อายเจ้าของด้วยบานนี้ ตอนมาท่านมีลูกมีเมียก็บ่เป็นหยังดอก อายเมีย มันมีหลักฐานคือมันเหม็นเด้ ถ้าเสียไว้ก็ต้อง ไว้ต้องหาวิธีเลยบานนี้ ย่าแมวออกไปหน้าหรือว่ายังต้องหาเสียมาตากเด้สนาหน่อยแม่วันเฮา ก็ต้องเอามาตากได้บัดนี้เอามาตากบ่ให้คนเห็นเด้เอาร้อยวันพันปีมันบ่ได้เอาเสื้อมาตาก มันเป็นหยังคือเอาสนาหน่อยคือจังเอาเสื้อมาตาก แม่จับได้อีกว่ามึงเหี่ยวใส่บอลมันบ่ซั่น <laughs> มันบ่แม่นแม่ มันหยอดแต่เสื้อเอาหยอดแล้วมันก็จะมาแห้งแต่ว่าซั่นห่วย มันก็เต็มที่เลยเนาะจักสิวางไหนเนาะ บ่พื้นเหี่ยวใส่บอลมา ตอนเป็นเด็กน้อยเอาบ่มีไผบ่เคยเหี่ยวใส่บอล คอยถามเนี่ยผู้ใดบ่เคยเหี่ยวใส่บอลเอา เกิดมานี่ผู้ใดบ่เคยเหี่ยวใส่บอล ผู้หญิงเคยเหี่ยวใส่บอลบ่เขาถาม ผู้หญิงเคยเหี่ยวใส่บอลบ่เขาถามนะเอา ผู้หญิงเคยเหี่ยวใส่บอลบ่สารภาพมาเลยเด้อ สารภาพมาเลย ห่วย มันต้องมีบ้างคนเอาเหี่ยวใส่บอลเนี่ย เนาะ นั่นต้องมีบ้างนั่นต้องมีบ้าง กับว่าประมาณนี้ล่ะเนาะ อยู่ไสกันเนี่ยล่ะบัดนี้เอา คุณสนจา สุนจะสุจจะสัจจะ ก็เลยเศร้ากินบักแตงโมข่อยบ่เคยเด้อคุณแดง เคยบ่เอ้า ผู้ใดเคยเหี่ยวเสบอน หรือผู้ใดบ่เคยเหี่ยวเสบอนในชาตินี้เอ้า ข่อยบ่เชื่อเด้อว่าสิบ่มีผู้ใดเคยบ่เหี่ยวเสบอนเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้ มันต้องมีบ้างมันต้องมีบ้าง เนาะ คุณสนจ่าเคยเหี่ยวบ่ บ้านจะได้ผัวจะเคยเหี่ยวใส่หาดผัวบ่เอาเจ้าได้ผัวจะเคยเหี่ยวใส่ผัวบ่ บ่ได้เปียกกับผัวแต่ว่าที่นอนเจ้า อันเป็นล้านอันเป็นแสนเนี่ยอันเป็นหมื่นเนี่ย เจ้าเคยเหี่ยวบ่ มันต้องมีบ้างที่มันหลอด มันลอยออกมาเด้มันฝันเรื่องบ่ได้เจตนาเหี่ยวดอกคือเพราะมันเปียกปวดเหี่ยวแล้วล่ะแต่ว่ามันนอนหลับอยู่ มาเนี่ยท้องใสมันขอนอยู่กับเพาะนี่มั้งล่ะอยู่กับเพาะปัสสาวะเป็นบ่กับเพาะเหี่ยวเนี่ย มันก็เลยหาวิธีออกมาเพราะว่าเจ้านอนหลับเด้ มันฝันเป็นบ่ มันฝัน อันนี้ฝันเหี่ยวเด้บ่ได้ฝันเปียกเด้ฝันเปียกผู้ใดเคยฝันเปียกบ่เอาวะเนี่ย ฝันเปียกเป็นฝันแบบไหนเปียกเปียกคนละเปียกเด้ เปียกนี่มันคนละเปียกเด้ครับ <laughs> ฝันว่าเหี่ยวเซบอลเนี่ยมันเปียกตอนตื่นเด้ แต่ว่าฝันเปียกนี่มันเป็นไหนเอาเจ้าคิดเบิ่ง เอาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงจะเคยฝันเปียกบ่เอา บ่แม่นว่าฝันกันมาแล้วเปียกหมดยอดเหี่ยวบ่แม่นอันเหี่ยวกับเหี่ยวส่วนเหี่ยวเด้ อันฝันเปียกนี่เจ้าฝันถึงหยังเอา ฮะ คุณสัจจาบอกว่าบ่เคยฝันเปียก มันเป็นไปบ่ได้ดอก มันเป็นบ่ได้เจ้าจะมาตัวเจ้าไปอยู่ประเทศใดเจ้าสิบ่เคยฝันเปียกเจ้าต้องมีฝันเปียก ฮะ เจ้าต้องมีฝันเปียกบ้างล่ะขอบ่เชื่อ ฝันเปียกนี่บ่แม่นว่าฝันอันนั้นเด้บ่เป็นฝันว่าได้เหี่ยวเด้มันคนละเรื่องกับฝันว่าได้เหี่ยวเด้ แม่นบ่คุณกระหนุงกระหนิงอย่าหัวขวัญ อย่าหัวขวัญ มันต้องมีบ้างที่ต้องไม่ฝันเปียกผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ผู้หญิงมีบ่ฝันเปียกเนาะ มันต้องมี แม่นว่าจะฝันวางไหนเอาคุณกระหนุงกระหนิง จะฝันวางไหนจะคือเปียก ขอถามแค่นี้แหละ จะสิฝันนี่หยัง ฮะ จะฝันเรื่องหยัง คอยเงืด ด้วยกัน ที่แค่คุณวัฒนาจากสวีเดนน่ะ เจ้าฝันเปียกบ่เจ้าฝันเปียกเจ้าเงี้ยวเสบอลตอนอายุเท่าไหร่เอา ปันจะฝันเปียกครั้งแรกเจ้าฝันเปียกตอนอายุเท่าไหร่เอา แม่นบ่ล่ะคุณหน่อย คุณกระนุงกระนิ่งอย่ามาหัวขวานเด้เจ้าเนี่ย ฝ่ามือเด้ ฝ่ามือเด้อย่าหัวขวาน ให้ตอบบ่แม่นให้หัวขวานหนูแดง คุณหน่อยคุณกระนุงกระนิ่ง เจ้าสิมาหัวขวานทางไหนเจ้าต้องตอบ เจ้าต้องตอบเด้ คุณหน่อยบอกว่าบ่เคยบ่น้อยจันทวงศ์บ่เคยหรือว่าบ่เคยฝันเปียกหรือว่าบ่เคยเหี่ยวใส่บอลก็ถาม เหี่ยวใส่บอล ฝันว่าเหี่ยวใส่บอลแล้วเปียกกับฝันเปียก ต่างกันอย่างไร ฮะต่างกันอะไรครับต่างกันที่ความมีแหง อันไหนมีแหงน้อยมีแหงมากกว่ากันระหว่างฝันเปียกและ ฝันว่าได้เหี่ยว เอา แล้วคุยเรื่องกันเรื่องน้องไม่สมดีกว่าไหม ไม่ได้ครับคุณกระนุงกระนิงคุณผมกำลังถามในประเด็นว่าคุณเคยเยี่ยวใส่บ่อนไหม โอ้ยน้องจานบ่เคยจักอย่างเด้อคุณแดงคุณอย่ามาตีแถลงหล่มนะ คุณจะมา บอกคือเด็กคุณพัฒนา จำบ่ได้จ้ะ บ่ฮู้ละ ข่อยหมายถึงว่ากินบักแตงโมยามขึ้นมันอาจเป็นสาเหตุของการเหี่ยวเสบอนได้ก็เลยได้ถามว่าคุณเคยเยี่ยวเสบอน แบบไหนคุณฝันว่าคุณไปเยี่ยวที่ห้องน้ำ แล้วคุณก็เบ่งสุดแรงใช่ไหม เหมือนกับโลกทั้งใบให้นายคนเดียวใช่ไหม คุณก็เบ่งใส่เต็มที่เลยสุดท้ายไม่ถึง2 นาทีมันจะเปียกอยู่ที่ส้วมคุณใช่ไหม ผมรู้ เนี่ยผมอีก บอกเคยได้ค่ะคุณบุญมี แมนบอ ใช่ค่ะ ใช่ยังอ่ะใช่ฮ่าฮ่าฮ่า คุณ ผมขอคำตอบ นะ ผมขอคำตอบที่มุมมองที่แตกต่างกัน ฝันว่าได้เงี้ยวแล้วเปียก กับฝันเปียก ต่างกันยังไง มันมีแห้งต่างกันยังไงแค่นี้แหละ มันสวงเหมือนกันแต่มันสวงคนละแบบ คุณลองตอบมาที่คุณขวัญเรือน ฝันว่าได้เงี้ยวแล้วเปียก กับฝันแล้วเปียกฝันเปียก มันต่างกันยังไง ติ๊กตอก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  คุณได้มาเดี๋ยวนี้คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ตอบ คุณขวัญเรือน กระนุกกระดิ่ง ตอบใช่กันยัง
กินปลาไม่เป็นแล้ว
ต้องตอบด้วยต้องตอบด้วย พอตอบนี้ไปนอนได้ปะเนี่ย ถือว่า พวกเจ้าบ่ให้ความร่วมมือ เหี่ยวเสบอนเคยฝันบ่เหี่ยวเสบอน ฮะ คุณหน่อย ฝันเปียกมันไม่เปียกจ้ะฮะ อีหยัง บ่ได้ฝันเด้อเปียก นะตั้งใจเปียกไว้ ฝันเปียกมันไม่เปียกด้วยจ้าจารย์แต่มันมีแหง โอ้ย ยังสิตอบ ยังสิตอบแนวไหน โอ้ ฝันเปียกมันบ่เปียก เขาคือบ่เอิ้นว่าฝันแห้ง หื ไม่เข้าใจฝันเปียกคือการขาอาจารย์โอ้ยเนาะ ฝันว่าได้เงียวน่ะมันเปียก เปียกอีหลีบอแล้วมันมีกลิ่นด้วยเพราะอะไรตอนเช้าถ้าคุณไม่รีบเอาไปตากแดด <laughs> เสียที่นอนคุณมันจะเหม็นเงียว นั่นคือฝันเปียกโอ้ยไม่ใช่นั่นคือฝันว่าได้เงียว แต่ทีนี้ฝันเปียก มันไม่เปียก แต่มันมีแหงใช่ไหม <laughs> แล้วฝันว่าได้เงียวมันมีแห้งกว่าบอ มันก็มีแห้งคือกันแต่สั้นเจ้าสิบ ก็โรคกระเพาะเงียวปัสสาวะแตกเนี่ยเจ้าเขาของน้ำนี่เจ้ามีแห้งก็คือว่าปลดทุกข์ ปลดทุกข์จะปลดเบาหรือปลดหนักมันก็มีแห้งมันก็สวงคือกัน แต่ว่าข้อยก็บ่เคยเห็นผู้ใดฝันว่า อันปลดทุกข์หนักเนี่ยมันขึ้นเนี่ยเนาะฝันว่าได้ขี่ <laughs> จังนะบ่ได้เด้อฝันว่าได้เหี่ยวซื่อๆเด้อแค่ฝันว่าได้เหี่ยว โอ้ยบอกอะ บอกน้ำกับบ่บอกนี่เนาะเป็นนอนดอกบ่ได้ นอนบ่ได้เด้ คุณต้องตอบ คุณสิฟ้าไปฝันเปียกบ่ หึ คุณสิฟ้าไปฝันเปียกบ่ บานี้ อาจารย์ครับกินน้ำผสมนะครับบ่ได้กินบักแตงโม บานี้ค่อยถามว่า ผู้ใดที่ได้ผัวแล้ว ฝันเปียกบ่ ฮะ หลังจากที่ได้ผัวแล้วหรือได้เมียแล้วเจ้าฝันเปียกบ่ แต่ว่าเรื่องฝันว่าได้เหี่ยวเนี่ยแม่นสิได้ผัวแล้วหรือว่าได้เมียแล้วข่อยก็ยังเชื่อว่าบางมื้อบางคืนเจ้าต้อง ฝันว่าได้เหี่ยวแล้วก็เปียก เจ้าสิเถียงบ่ หึ ข่อยลองถามเบิ่ง ข่อยก็อยากรู้กันว่าพวกเจ้าเนี่ยเคยบ่ เหตุการณ์แบบนี้บ่ต้องอายบ่ต้องอาย ฝันคือเก่า <laughs> ฝันคือเก่า ฝันคือเก่าจังไดจะมีผัวแล้วจะที่ว่าฝันเปียกจังไดไม่ใช่กระหนุ่งกระหนิง เจ้าคือสิ ไว้ เจ้าสิก็จะใจจดจ่อเนี่ย จะมกมุ่นติ บ่ได้บ่ได้ ฮะ ขวัญเลื่อนบ่เถียงจ้ะบ่เถียงหยัง บ่เถียงหยังฝันอยู่จ้ะ บ่มีครูสิฝันเปียกได้จังไดฝันเพื่อในเด้อจ้ะบ่มีครูนี่ล่ะแฮงฝัน มีครูแล้วบ่มีฝัน บ่มีโสด หึ โอ้ยเนาะมันคนมันละเมอเนาะ <laughs> ละเมอหยัง ละเมออีหยังเจ้าสิละเมอ เศร้าหาผัวบ่เจ้าละเมอหาผัวบ่พอจะเลยฝันเปียกบ่ จะฝันหาผู้บ่าวซ้ำน้อยติ จะไปอ่านกินผู้บ่าวซ้ำน้อยติบ้าแล้ว โอ้ย ข่อยงง ตกลงได้ผัวแล้วจะฝันบ่ เจ้าไปได้ผัวอยู่เมืองนอกเมืองหน้าเนี่ย เจ้ายังฝันอยู่บ่เปียก โอเคเจ้าอาจสิบ่ฝันเปียกอีกเลยแต่เจ้าต้องฝันแล้ว ได้เหี่ยวฝันว่าได้เหี่ยว ฝันเรื่องเดียวที่จะเปียกได้คือฝันว่าได้เหี่ยว เวลาตื่นขึ้นมา มีเรื่องเดียวที่เจ้าฝันแล้วเจ้าต้องเปียกมอดยอดแน่นอนระหว่างบักเอวเจ้าเนี่ย เจ้าต้องเปียก ผ้าห่มเจ้าต้องฟ้าเอาไปตากทันทีเลยเจ้าจะอายเขาร้อยวันพันปีเจ้าบ่ได้ซักผ้าห่ม เจ้าบ่ได้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนกับช่าง เจ้าสิได้ไปตากที่มื้อเช้าแน่นอน เบิ่งยามไหนก็ได้หัว ข่อยหมายถึงว่า คืนนี้ข่อยกินบักแตงโม ข่อยกะย่านข่อยเหี่ยวใส่บอน ข่อยก็เลยถามว่าพวกเจ้ามีวิธีการป้องปรามการฝัน แบบฝันว่าได้เหี่ยวจังไหนข่อยสิได้เฝ้านอนแล้วก็เฝ้าฝันเอาเรื่องจริงมาบอกอาจารย์ขวัญเลื่อน ว่าจังไดขวัญเลื่อน อาจารย์นี่ถามว่า ยามเฮากินบักแตงโมแล้วมันมีโอกาสซุ่มเสี่ยงต่อการเหี่ยวใส่บอน มื้อแลงเนี่ย ข่อยสิมีวิธีอย่างเดียวถ้าเขาว่าอยากเปียกข่อยสิเอาถุงกอบแก็บ แล้วก็ยาง ไป แล้วข่อยสิไปฮัดไว้แม่นบ่ออก คือข่อยขี้ข้านลุกขึ้นมามาห้องน้ำ ข่อยขี้ข้านลุกขึ้นมาห้องน้ำ ข่อยสิต้องเอาถุงกอบแก็บ แล้วก็มัดปลายไว้ แล้วก็ นอนไปเลย แล้วแต่มันสิฝัน <laughs> มันสิฝันว่าจังไดก็แล้วแต่ มันสิฝันว่าจังไดก็แล้วแต่ข่อยก็สิเหี่ยวแมวมาเลย แต่ว่าถ้ามันขอดองค์ปุ่งว่าโอ้มันเหี่ยวหลายเว้ยข่อยรับแบกรับบ่ไหวยางอยู่หัวอยู่ปลาย <laughs> มันแบกรับบ่ไหวข่อยก็ต้องเอาไปเท ข่อยก็ต้องเอาไปเท ข่อย บอกได้ซื่อข่อยต้องป้องกันปานนั้น เพราะว่าเฮาเฒ่าแล้ว สายยุ่มเฮาบ่ดีเด้ จนต้องเข้าใจเด้ สายยุ่มเฮาบ่ดี สายยุ่มเฮาบ่ดีเนี่ยเฮาต้องระมัดระวังเพราะยามมื้อคืนเฮาอาจสิ ที่นอนข่อยนี่จะว่าเตียงนอนข่อยเท่าไหร่ จักฟุตวะ ก็สิยกมาตากได้ตั้งแต่ทั้งเฮียน แม่บ้านข่อยจมแน่นอนข่อยสิอายแม่บ้านเขาแน่นอน ยามให้มันแก่ลงมาจากทั้งเฮียนมันสิว่าในห่างเหี่ยวเซบอนบ่ได้มื้อแลงข่อยก็อายมัน คือกัน
Power off.
ข่อยต้องมีวิธี ถุงกอบแก็บที่บ่หัวนะออบ เตรียมให้เฮาเลยเด้อ แล้วก็ยางอันนึง50แล้วเด้ สายอยู่มันบ่ดีไหม
ไปไหนอะ
สายมันบ่มีใส่หรอกมันบ่ได้แข็งตลอดหรอกบ้า มันบ่ได้อยู่ในสภาพแข็งเนี่ย หัดมันไปก่อนโลดหัดมันมาแต่เงาพุ่น <laughs> คือเฮานี่ต้องงัดมันบ่ได้แข็งโตตลอดปั๊บโตก็ต้องเข้าใจ เฮาต้องเอาแบบ มัดไปที่โคตรเลยสมมุติว่ามันฝันว่ามันสิปวดเงียวน่ะไป อย่าเฮ็ดเด้อเอาอย่างมาลัด มันจะเป็นข้าวหนานี่ บ่ได้บ่ได้ มันบ่ได้บ่ได้ข่อยกระยานด้วยกันข่อยย่านที่นอนข่อยเปียกไหม อย่าเบิ่งที่ล่ะ ขนาดโซฟาบ้านข่อยยังโซฟาหลุย มัน ขนาดโซฟาทำนี่เตียงนอนข่อยสิซ้ำใด อาจารย์ต้องใส่แพมเพิร์สว่าเฮ้ย ออก ว่ามื้อนี้กูกินหมักแตงโมเพื่อน ไปซื้อแพมเพิร์สมา ใส่เฮานี่มันใส่ L หรือใส่ M เด็กหน่อยมันใส่หยัง
เล็กหน่อย
SS
S อันนี้ก็ประมาณ L
หมอนี่เว้าดีไว้ผู้ใดว่าขอตบมือให้ด้วยขอกล่าวคำเย็นว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ